ใครอยากดูต้นแบบโคกหนองนาที่ดี
ให้มาที่นี่
มาที่นี่ก็ต้อง ระวังนิดนะครับเพราะว่า ขนาดงูยังแบน ฮะ
ระวังด้วย
แม่
โคกหนองนาไม่ได้อยู่แค่ประเทศไทยแต่มันจะไปถึง
เมืองนอก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
จังหวัดนี้จังหวัด กำแพงเพชร ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นจังหวัดที่รวยเพราะขนาดกำแพงยังเป็นเพชรอำเภอ
บึง
สามัคคี ฟังแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นอำเภอที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเพราะว่ามีบึง แต่วันนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นเพราะว่าเขาได้นำโครงการ โคกหนองนา เขาได้นำโครงการโคกหนองนานะครับเข้ามาทำที่นี่และก็ถือเป็นต้นแบบของกำแพงเพชรด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีการทายกันนะครับว่าที่ผมทำอย่างเงี้ยสัญลักษณ์มันคืออะไร เนาะ อ้าว
โคก หนอง
ก็สรุปว่าต้องมี3อย่างนี้ มีส่วนที่สูงเอาไว้ปลูกบ้านเอาไว้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น หนองก็เอาไว้เก็บกักน้ำแล้วก็ทำคลองไส้ไก่คลองเล็กคลองซอยเล็กน้อยเข้าไปในทุกพื้นที่ นานั้นคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ <laughs> แต่ผมก็ทำเป็นเข้าใจดีแต่ประเมินประมาณเอานะครับเพราะว่าผ่านสิ่งนี้มาค่อนข้างเยอะและวันนี้กระทรวงมหาดไทยโดยท่านปลัดกระทรวงนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็พยายามทำสิ่งนี้ให้กับพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่กำหนดว่าเป็นโคกหนองนาเนี่ยต้องขอบอกว่า มันไม่ใช่ว่าหยิบรูปแบบมาแล้วก็ ใส่โชะโชะโชะแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งอย่างสามารถปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่แม่นบ่ แม่น เมื่อก่อนนี้เกษตรอะไรนะเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่แบบ30 30 30 10โอ้บางคนทำเป๊ะเลยที่จริงมันไม่ใช่ตามนั้นนะครับเราปรับได้เปลี่ยนได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ทำกันแล้ว และผลจากการทำโคกหนองนานะครับก็ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์เห็นว่าพี่น้องของเรานะครับ อ้วนกลมอ้วนกลมทุกคนเลยครับ ไม่นี่ครับนี่นะเอาใช่ไหมล่ะนี่ครับ <laughs> อันนี้ก็ใช่ ส่วนใหญ่ <laughs> จะอ้วนกลมอ้วนกลมกันหมดเลยเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยคือผู้ใหญ่ท่านนี้นะครับตอนนี้ได้รางวัลแหนบทองคำแล้วเนาะ ท่านนี้คุณจินตนาท่านนายอำเภอครับต้องเรียนถามว่า อันเนี้ย ถือว่าเป็นจุดดีแล้วก็จุดเด่นของบึงสามัคคีเลยว่าได้ไหมครับท่านครับ
ครับ ก็ต้องขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้ชมด้วยแล้วก็ ในพื้นที่บึงสามัคคีนะครับทั้งหมด ของผู้ใหญ่จินตนาคุณนาเมืองนะครับเป็นต้นแบบของอำเภอบึงสามัคคีครับของเรามีทั้งหมด 32 แปลงครับของเรามีทั้งหมด 32 แปลง เป็นแปลงใหญ่เนี่ย24 แปลงนะครับแปลงเล็กคือแปลง1ไร่เนี่ยแปลงใหญ่คือแปลงที่มี3ไร่นะครับ3ไร่24 แปลงแปลงเล็กคือแปลงละ1ไร่เนี่ยมีอยู่8แปลงของผู้ใหญ่จินตนาอยู่ในของแปลงใหญ่นะครับเป็นโครงการที่จังหวัดให้ความสำคัญมากนะครับโดยที่มีการมาเอามือสามัคคีกันแล้วก็มาร่วมจัดทำโครงการที่ ของแปลงผู้ใหญ่จินตนาคุณนำเมืองนะครับท่านนายกประดิษฐ์คุณนำเมืองให้ความสำคัญครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับของที่นี่จะมีทั้งพืชผักนะครับมีผลไม้มีปลานะครับ หลังจากที่ทำนาเสร็จไปแล้วก็ไม่ได้ทำนาต่อก็แปลงเป็นเผือกนะครับเป็นหลายๆอย่างเพื่อที่จะมีการปรับดินให้มีคุณภาพสมบูรณ์นะครับ แปลงของผู้ใหญ่จินตนาคุณนาเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแปลงต้นแบบของอำเภอบึงสามัคคีครับ
ครับครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ทั่วประเทศที่รับชมในครั้งนี้ก็ขอให้ขยายผลโครงการนะครับโคกหนองนาโมเดลครับเพราะจะทำให้คุณภาพชีวิตทุกท่านดีขึ้นครับ
หลังจากที่เราทำสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยครับ คุณประโยชน์ ของโคกหนองนา มันสร้างคุณค่าอะไรให้กับครัวเรือนหรือเกษตรกรได้ครับ
ก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้ เพื่อเป็น อาหารของ ทุกคนแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาหยิบจับกลับไปกินบ้านได้ทุกคนค่ะ
เนาะมีอาหารทุกอย่างถือว่าเป็นแหล่งอาหารของครัวเรือนเป็นแหล่งอาหารของชุมชนได้
ได้ค่ะ
ครับและถ้าทำกันนี้อย่างนี้เยอะๆนะครับมันก็จะเป็นแหล่งอาหารของครัวโลกได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ทีนี้ท่านสสถือว่าเป็นผู้นำมวลชนนะครับในอำเภอบึงสามัคคี มองสิ่งนี้นะฮะว่ามันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องอย่างไรและจะช่วยกันขยายผลไอ้โคกหนองนาเนี่ยให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นได้อย่างไรครับท่านครับ
ครับก็ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าโครงการ โคกหนองนานะครับโมเดลผมก็ได้ มีโอกาสไป สัมผัสแล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานหลาย ที่หลายตำบลนะครับในเขตจังหวัดกำแพงเพชร และที่อำเภอบึงสามัคคีนะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ พี่น้องประชาชนนั้นมีความสนใจนะครับเรื่องโคกหนองนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการโคกหนองนานี้นะครับผม มีความ รู้สึกครับว่าชาวบ้านนะครับพี่น้องประชาชนก็ให้ ความร่วมมือแล้วก็ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับ เรื่องการใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็การใช้ ประโยชน์ของโคกหนองนานะครับเพื่อ เป็นการลดรายจ่ายในภาคครัวเรือนนะครับแล้วก็เป็นการเสริมรายได้นะครับให้พี่น้องประชาชนนั้นมีรายได้ทุกวันนะครับในเรื่องของการ เก็บเกี่ยวพืชผล ทาง พืชสวนครัวนะครับแล้วก็หลังจากที่เกษตรกรนั้นได้ ลงไร่ลงนากันแล้วนะครับ เกษตรกรก็จะได้มีโอกาสนะครับอยู่กับครอบครัวก็เปรียบเสมือนเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวนะครับที่ให้ครอบครัวนั้นมีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำการเกษตรนะครับใน โครงการโคกหนองนาครับ
โคกหนองนามีแต่เรื่อง
ดีดีดี และสำคัญสสยังไม่เคยเห็นนะฮะว่า <laughs> งูทั่วประเทศไทยมันกลม นะแต่นี่งูที่บึงสามัคคี วังชะโอนมันแบน นะครับ แล้วไม่ใช่มีแค่นี้นายก ที่กรุงเทพ มีพราหมณ์โลชิงช้า แต่ที่เนี่ยมีพระ โลชิงช้า อยากเห็นไหมครับ นายกไม่เคยเห็นสิอยู่มาโดนแล้ว อยู่มาโดนแล้วครับอยู่มาโดนแล้วแต่วันนี้เราจะให้ดู เอามานี่พระโลชิงช้ามานี่ <laughs> ทุกท่านจะได้เห็นนะครับเนี่ยมีพระอยู่3 องค์ถ่ายไปก่อน ระวังรถนะฮะเดี๋ยวพระไม่ช่วย สังเกตดูนะอันนี้มีพระ3 องค์หลวงพ่ออะไรบ้างครับ
ก็จะมีหลวงพ่อเงินครับ
พ่อเงิน
ครับ
แล้วก็
อันนี้หลวงปู่แหวนครับ
ปู่แหวน
อันนี้หลวงพ่อเดิมครับ
ผมเคยมีประสบการณ์กับหลวงปู่แหวนตอนนั้น ไอ้คนนั้นมันพาไปงานบุญงานแต่งนะฮะที่เชียงใหม่ผมเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนั้น เขาก็แขวนหลวงปู่แหวนอ่ะ โอ้โห มันตีกันแบบ ผมมาวิ่งหนีไปบ้านคนอื่นเพราะว่าผมไม่รู้จักใครเลยแถวนั้น โกได้คน <laughs> แขวนหลวงปู่แหวนนะโดนตีหัวน่วม <laughs> แต่นี่ยังดียังมีหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่ออะไรช่วยไว้ได้เนี่ย เพราะเดิม <laughs> อันนี้นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นชิงช้านะครับวันนี้เราไป <laughs> เพราะเราก็เห็นนี่ท่านเจ้าวาด ไอ้วัดดอยสุเทพอ่ะ นู่นน่ะไปขึ้นชิงช้าอเมริกาเป็นข่าวเกี่ยวเกาเพราะพระก็ชอบเหมือนกันเนาะเรื่องชิงช้าเนี่ย มันเหมือนไปสวรรค์เนี่ยนะพระโลชิงช้า นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะอีกท่านหนึ่งนะที่อาจจะเป็นแบบครัวเรือนแบบอาจจะเล็กๆนะครับ แล้วส่งผลอะไรกับชีวิตท่านบ้าง
ครับสำหรับกับผมก็เป็นหนึ่งในโครงการของโคกหนองนาของอำเภอบึงสามัคคีเรานะครับ ก็ทั้งหมดก็มี32แปลงผมก็อยู่ในแปลงใหญ่แปลง3ไร่ครับตั้งแต่ที่กับผมทำมานี่ก็ร่วม2ปีแล้วครับก็ถือว่า ตอนนี้เริ่มต้นมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรแต่ว่ามันจะได้ระยะยาวครับตอนนี้ก็เริ่มมีผลผลิตเริ่มออกแล้วครับกับพวกผลไม้แล้วพืชอายุสั้นก็ได้เก็บเกี่ยวไปหลายชุดแล้วแต่พืชอายุยาว ก็ต้องรอเวลาอย่างสมมุติว่าการทำนาเนี่ยนะครับ อายุเรา60เราก็ต้องทำนะครับแต่ว่าถ้าเราทำโคกหนองนาเนี่ยมันจะมีพืชอายุสั้นอายุกลางอายุยาวรวมกันแล้วเวลาอายุยาวปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเราแก่ไปแล้วพอร่างกายของเราแก่ไปแล้วปุ๊บแต่ว่า เราไม่ต้องไปทำอีกเราก็สามารถประคองชีวิตของเราได้อย่างเช่นผลไม้เราสามารถไปชี้มือขายก็ยังได้นะครับไม่เหมือนทำนา60แล้วก็ต้องทำอยู่งั้นแหละครับแต่กำลังเรามันไม่เหมือนแล้ว
มีหลากหลาย
ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
สรุปโคกหนองนา
ดีหรือไม่ดี
สุดยอดครับ
ปรบมือเขาหน่อย อ้าวดีใจได้ไปกำแพงเพชร สวยงามเสด็จกำแพงเพชรบ้านชาน โคกหนองนากำลังดีทุกวี่วันโอ้บึงสามัคคีนั้นก็ดุดันให้เป็นเมืองดีแดแด แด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  แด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  จากอีกกี่วันกี่เดือนก็จะมาหา พี่จะน้องจ๋าฉันจะมาบึงสามัคคี มาดูโคกหนองนาที่เขาทำได้ดีทุกคนจะ happy ที่บึงสามัคคีใช่ไหมเออเออเออแต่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  แต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง